สวัสดีค่ะ พบกับส้มฟาร์ม Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้หายไปตั้งนานเลยนะคะ วันนี้เราก็มีคลิปนะคะ การเลี้ยงหอยเชอรี่มาฝากนะคะ อันนี้จะเป็นไข่ของหอยเชอรี่ที่เราไปเก็บมานะคะ พอดีเขาจะไข่อยู่ในสระ แล้วทีนี้ก็เลยเอาไข่เขามาใส่ตะกร้านะคะ เสร็จแล้วก็จะเอามาใส่บ่อปูน แล้วก็จะมีผักตบชวานะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูตัวหอยนะคะ หอยเล็กๆ เห็นไหมคะ นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ในน้ำก็จะมี คือเราจะไม่ให้ไข่หอยนะคะ ไปโดนน้ำ ถามว่าแล้วโดนน้ำฝนได้ไหม ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำจากธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ไข่ของหอยเนี่ยแช่ในน้ำเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข่ของเขาเนี่ยเน่านะคะ นี่นะคะ ก็เลยต้องเอาไข่หอยนะคะ เอามาไว้ในตะกร้า แล้วก็ พอเขาเป็นตัวหอยตัวเล็กๆนะคะ นี่เต็มเลยนะคะ นี่พอเขาเป็นตัวหอยเล็กๆนะคะ เขาก็จะเกาะอยู่ตามผักตบชวา อยู่ตามขอบบ่อนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะแยะมากเลย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เขาตัวใหญ่แล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยวค่อยเอาไปแยกบ่ออีกลงบ่ออีกทีนึงนะคะ นี่จะเป็นบ่ออนุบาลของหอยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมไก่ไข่ต่อนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นไก่ไข่นะคะ คือเราสั่งไก่สาวมานะคะ สั่งไก่สาวมาแล้วทีนี้เขาตอนนี้เขาไข่แล้วนะคะ เมื่อเช้านี้เก็บไข่ไปได้ทั้งหมด สิบห้า ฟอง นี่ตัวอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้อาหารไก่ไข่ยี่ห้อไหนนะคะ เราก็ควรจะใช้ยี่ห้อนั้น อย่าเปลี่ยนยี่ห้อนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาหยุดชะงักในการไข่นะคะ นี่ที่ไข่ของเขา มีตัวเข้าไปไข่ด้วย <laughs> เนี่ยค่ะกำลังเข้าไปไข่ <laughs> เมื่อเช้าเก็บไข่เลย แล้วก็เขาก็จะคุ้นคนมากนะคะ แล้วเขาจะมาเล่นกับเรา เนี่ยค่ะ แต่ขอแนะนำนะคะว่าอย่าเลี้ยงให้อ้วนมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ไข่นะคะ นี่มาเล่นด้วย โอ้ย <laughs> เนี่ยค่ะ มาเล่นด้วย ก็เอ่อจะ เนี่ยค่ะ เล่นเพนก็มาเล่นด้วย อ่า นี่นะคะ ตอนเย็นๆอย่างนี้ก็จะปล่อยให้เขาออกไปเดินเล่นนะคะ ไปหากิกหญ้าตามธรรมชาติ เขาก็จะชอบนะคะ เวลาเราปล่อยออกไป เขาก็จะออกไปกิกหญ้าหาอาหาร เป็นอาหารเสริมให้กับเขานะคะ เวลาปล่อยออกไปเขาจะบินใหญ่เลยนะคะ เขาจะชอบมาก อืม <laughs> อันนี้จะเป็น ไก่ที่เราจะไปส่งเป็นไก่ลูกฟาร์มนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ตัวเมีย คือที่ที่ไม่ปล่อยออกไปข้างนอกเพราะว่าเอ่อเรากลัวว่าเขาจะเป็นหวัดนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเราไปส่งแล้วเกิดถ้าเขาเป็นหวัดอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะส่งไม่ได้ ก็เลยต้องเอามาขังไว้แล้วก็ขุนให้เขาตัวอ้วนหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นของตัวเมีย ทางด้านโน้นก็จะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้ นี่ เราจะขังสุ่มไว้นะคะ ตัวผู้ตัวไหนที่ใหญ่หน่อยเราก็จะขังสุ่มไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อ่า นี่นะคะ จะเป็นไก่ตัวผู้ที่เราแยกไว้แยกสุ่มไว้นะคะ เพราะเขาจะตัวใหญ่ อันนี้อายุก็จะได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เราจะแยกขังสุ่มไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในฟาร์มตอน ประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงนะคะ นี่ คือไก่ก็จะยังไม่ไม่เข้าแล้วนะคะ เขาก็จะยังออกหาอาหารของเขาอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกเป็ดนะคะ <laughs> สั่งมาตั้งแต่ตอน เล็กๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ไก่ชนนะคะ บรรยากาศ รอบนอกนะคะ นี่จะพามาดูลูกเป็ด สั่งมาตั้งแต่ตอน ที่เขาแบบเล็กๆตัวละสามสิบห้าบาทนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยตัวโตแล้วนะคะ โตแล้วออกขนชอบเล่นน้ำมากเลย ก็จะเปิดน้ำเนี่ย ใส่ในอ่างยางอย่างเงี้ยให้เขานะคะ เขาก็จะเล่นแล้วก็มีผักบุ้งนะคะ มีหัวอาหาร เนี่ยค่ะ ต้องมาไว้ด้านนอก เพราะว่าเขาชอบเล่นน้ำ แล้วก็จะร้องเสียงดังด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะ ของ ฟาร์มเรานะคะ วันหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมฟาร์มอื่นบ้างบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง ไม่ได้เจอกันนานเลยขอฝาก ส้มฟาร์ม Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ